ผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากท่านครับว่าด้วยเรื่องของการบูรณะปฏิสังขรณ์ พัสดุที่ชำรุดทรุดโทรม นับเป็นกิจกรรมหนึ่ง ในการที่จะทำให้เรา ครองชีวิต ครองชีพอยู่ในสังคมได้ อย่างพอเพียง คือไม่ลำบากนัก ท่านครับ ในยุคนี้ เป็นยุคที่ผู้คนนี่อยู่กันค่อนข้างจะลำบาก ยิ่งมีโครงการ แจกเงินแจกทอง แจก ทรัพย์สินให้กับประชาชนคนละ 10,000 บาท หลายคนก็ เฝ้าคอย <laughs> เอ้า ไม่ต้องคอยนะครับ เรามีอะไรก็ ทำไป นะ ทุกชีวิต จะต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ เพื่อให้ดำรงวงศ์ตระกูล ให้มีความเป็นอยู่ได้อย่างเป็นสุข วงศ์ตระกูลหรือครอบครัวหนึ่ง จะพออยู่พอกินได้ เราจะต้องมีความขยันประหยัดซื่อสัตย์แล้วก็อดทน กิจกรรมหนึ่ง ที่พอจะช่วยพวกเราได้ ไม่ให้อัตคัดนัก นั่นก็คือการ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ 3-4 อย่าง สำหรับผู้ที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน 3-4 อย่างนั้นคืออะไร อะไรที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ครองชีพได้อย่างพอเพียง ไม่เดือดร้อน ไม่ลำบากจนเกินไป สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้ อย่างเหมาะสม อันดับแรก ถ้ามีวัสดุเครื่องใช้ไม้สอยอะไรสูญหายไป เราก็แสวงหาคืนมา แสวงหาพัสดุที่มันสูญหายไป หามาในทางที่ถูกที่ชอบ นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองถ้าเครื่องใช้ไม้สอยวัสดุในครัวเรือนอะไรมันชำรุดทรุดโทรมก็ ให้รู้จักปรับปรุงแล้วก็แก้ไขซ่อมแซมใหม่ เช่นที่อยู่ที่นอนบ้านเรือน ที่มันชำรุดก็บูรณะปฏิสังขรณ์ ให้มันอยู่ในสภาพที่ ใช้ได้ เสื้อผ้าอาภรณ์ ที่มันชำรุดที่มันขาดเอาไปปะไปเย็บ เอาไป ซ่อมให้มันอยู่ในสภาพที่ดี จะไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเฟ้อฟ้า ใช้สิ่งของให้มันคุ้มค่า นี่ประการที่สามก็คือรู้จักใช้จ่ายทรัพย์ พอประมาณ อันนี้แหละที่ทำให้สังคมไทยเรา มีหนี้สินเยอะ เรียกว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นทุกปี ข้อนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลเนี่ย ยุคไอทีเนี่ย การจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ยิ่งสะดวก ยิ่งไม่ประหยัด <laughs> ฟังให้ดีนะการใช้จ่ายทรัพย์ คนที่ชอบความสะดวกสบายเนี่ย นั่นแหละ ยิ่งจะเพิ่มการใช้จ่ายทรัพย์อย่างไม่ประหยัด พูดอีกทีว่า ยิ่ง สะดวกสบาย คนยิ่งใช้จ่ายทรัพย์อย่างไม่ประหยัด ถ้าเราจะดูจริงไหม ไปเข้าศูนย์การค้าไปเที่ยวตลาด โอ้โห เขาไม่ใช้เงินสด แต่เขาใช้บัตรเครดิต มันก็ใช้อย่างเพลิดเพลิน สุดท้ายมันก็กลายเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น เพราะนั้นหลักข้อที่3นี่จะทำให้ตระกูลมั่งคั่งหรือมั่นคงอยู่ได้เนี่ย มันต้องใช้จ่ายอย่างมัธยัสถ์ประหยัดอดออม ประการที่4อย่าเอาคนที่ทุศีล คนที่ไม่มีศีลเนี่ยอย่าเอามาเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน <laughs> ครอบครัวใดเอาคนทุศีลคือคนที่ไม่มีศีลน่ะมาเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยตระกูลนั้นจะไม่มั่นคง จะขาดแคลน จะคลอนแคลน จะงอนแง่น คนในครอบครัวจะไม่เป็นสุข เพราะผู้ที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นคนทุศีล <laughs> นี่คือข้อที่4เอ้ากิจกรรมต่อไปนี้จะเป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่ทำให้เห็นถึงการบูรณะปฏิสังขรณ์พัสดุที่มันชำรุด ท่านไปดู <laughs> ไปดูพัสดุต่อไปนี้ เป็นพัสดุที่บูรณะซ่อมแซม <laughs> ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นขาเตียงตั้ง <laughs> เป็นการซ่อมแซมบูรณะปรับปรุงใหม่ จากการชำรุด เพราะว่าอันนี้คือกิจกรรมหนึ่งของการที่จะทำให้ชีวิตเราเป็นอยู่อย่างพอประมาณนะ ไม่เดือดร้อน ไม่ดิ้นรนหาสิ่งที่มันไม่จำเป็น เรียกว่าอะไรมันชำรุด อะไรมันเสื่อมโทรมไป เราก็เอามาปรับปรุง เอามาซ่อมแซมนะครับ ที่เห็นนี่เป็นขาเตียงขาตั้ง <laughs> ขาเตียง ที่เดิมทีเนี่ยเหล็กเนี่ย เป็นขาของโซฟานะท่านที่เคารพ เป็นขาโซฟา ทีนี้มันนานหลายปีดีดักแล้ว มันชำรุดผุพัง ซ่อมก็ไม่ได้ ยิ่งมันที่นั่ง มันเป็นใยสังเคราะห์ ก็ไม่สามารถที่จะซ่อมพวกเบาะที่นั่งได้นะ ก็รื้อไปทิ้งซะ ทีนี้ถ้าจะเอาไปทิ้ง ไปแกะดูที่ว่ามันมีส่วนไหนที่จะใช้ได้บ้าง ปรากฏว่าดูด้านล่างดูขาโซฟามันเป็นเหล็ก โอ้เหล็กนี่มันดีอยู่นี่เราก็เลยถอดเหล็กนี้ออกมา ถอดเหล็กออกมา เอาเหล็กนั้นมาทำเป็นขาเตียง เตียงตัวเนี้ย เตียงแคร่ <laughs> เตียงไม้ ไม้นี่ก็เป็นไม้เก่านะ บางส่วนนี่มันผุไปแล้วก็มีนะ ส่วนที่มันผุแล้วก็ทิ้งไปตัดออกไป ก็เอามาต่อนี่เห็นไหมนี่รอยต่อ <laughs> นี่รอยต่อนะครับ รอยต่อ ส่วนนี้ต่อส่วนทางด้านโน้นก็ต่อเหมือนกันนะเพราะว่าส่วนไหนที่มันผุดูมันไม่แข็งแรงก็ ตัดถอนออกทิ้งไปเอาส่วนที่มันแข็งแรงมา เชื่อมมาต่อกันใหม่ตอนนั้นตัวนี้เหล็กนี่ถือว่ามันดีมากเอามาทำเป็นขาเลย ทีนี้ตรงน็อตเนี่ยเดิมทีนั้นจะทำเป็น พุกเหล็กนะครับ ทำพุกเหล็กพอดีมันไม่แน่นมันไม่แข็งแรง นะ มันเข้าไม่แนบเนียน <laughs> อาจจะฝีมือเราไม่ดีก็ได้นะก็เลยเปลี่ยนใหม่จากผู้เหล็ก มาเป็นน็อตนะครับเนี่ยน็อตนะ เอาน็อตมาใส่เลยนะขันทั้งสองข้างเลยฝั่งนู้นก็เป็นน็อตนะครับนี่ นะ เมื่อเอามาทำ ซ่อมเป็นขาแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ย นี่ด้านบนนี่ด้านบน เมื่อเช้านี่เพิ่งมาทาสี เดิมทีคิดว่าจะไม่ทาสีหรอกแต่สีนี้เป็นสีย้อมไม้นะ เป็นสีย้อมไม้เดิมทีว่าจะไม่ทาสีแต่พอดี สี เอามาทาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ไม้ที่มัน คิดว่า มันจะผุง่ายมันก็จะ ใช้ได้นานขึ้นมันเถอะนะเพราะว่าไอ้สีย้อมไม้เนี่ยมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไม้เนี่ย นะอย่างน้อยมันก็จะป้องกัน มันจะป้องกันพวกไอ้ตัวมอดตัวปวกนะครับเพราะว่าไม้ตัวนี้นี่ นะที่เอามาทำนี่ เป็นไม้เก่าที่ไปเก็บไว้ ตามกระต๊อบด้านหลังอ่ะบางส่วนปวกมันมากินนะปวกกันมากินส่วนที่มันดีก็เอามาซ่อมแซมนี่แหละเอามาทำเป็นขาเตียงนี่นะครับ นะขาเตียงขาตั้งนะครับ นี่ทีนี้จะเอาไป พอมาทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ดูมันจะ ใช้ได้นะมันแข็งแรงขึ้นนะครับ นะ เสร็จแล้วจะเอาไป ประกอบเข้ากับตัว กระดาน ไปดูว่าเมื่อเอากระดานตัวที่เรา เตรียมไว้แล้วน่ะ มาประกอบเขาดู มันจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปดูตอนเอากระดานมาใส่นี่เป็นแผ่นกระดาน <laughs> ที่จะเอามาทำเป็นเตียงนะครับ นะ ซึ่งแผ่นนี้ก็ ไปซื้อเข้ามา100 กว่าบาทนะครับ นะ เขาเรียกไม้อะไรของเขาก็ไม่ทราบไปจำชื่อไม่ได้แล้วนะเอามา ตัดแต่งแล้วก็ด้านหน้าก็จะทาสี นะ กันมอดกันปลวก ทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้เราเจาะตรงกลางเนี่ยสามารถที่จะเอาร่ม มาตั้ง สามารถกันแดดกันฝนได้ถ้าไปตั้งกลางแจ้งนะครับนี่ นะ ซึ่งมันเป็นการดัดแปลงครั้งที่สองสำหรับ กระดานแผ่นนี้นะครับนะ ทีนี้ก็จะเอาขามาประกอบดู เอาขามาประกอบดูนะครับ ขานี้จะเอามาสวมลง <coughs> กลางนี้เลยนะครับ สวมเสร็จปุ๊บเราก็จะกางลง ก็จะปรับตรงนี้ให้มัน เข้าที่เข้าทางซะหน่อย ก็จะเข้าที่มาดูใกล้ๆเวลาเราประกอบเข้าไปแล้ว นี่นะ ตั้งเตียง <laughs> ตั้งเตียงนะ ดูตรงนี้ก็จะเป็นเช่นนี้ครับ สามารถที่จะ เป็นเตียงนั่ง เล่นนอนเล่นได้ตรงนี้ที่หน้าห้องนี้นะครับ นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่ง สำหรับการ ซ่อมแซมบูรณะวัสดุที่มันชำรุด นะ อะไรที่มัน เอามาใช้เอามาซ่อมได้แล้วก็เอามาซ่อมนะ เพราะฉะนั้น นำมาเป็นของฝากท่านที่เคารพ ชีวิตของคนเราในปัจจุบันนี่ ถ้าเราจะไม่ซ่อมแซมไม่ บูรณะ สิ่งของที่มันชำรุด มันก็จะ ลำบากมากขึ้นแหละโลกในปัจจุบันนี้นะครับ เงินทองเป็นของ หายากนะ ยิ่งในยุค การใช้จ่ายโดยไม่ต้องถือเงินสดนี่มันสะดวก อยากจะเรียนท่านที่เคารพว่า ยิ่งสะดวก ยิ่งไม่ประหยัดนี่เป็นข้อคิดที่นำฝากท่าน สำหรับพี่น้อง ทุกคน นะยิ่งยุคนี้ พี่น้องตั้งแต่ชาวไร่ชาวนา ขึ้นไปจนถึง ทุกชนชั้นแทบจะ เป็นหนี้กันทุกคน นะเพราะฉะนั้นทำยังไง เราจึงจะมีชีวิตที่เป็นอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข เรียกว่า ชีวิต ที่ดำรงอยู่อย่างพอประมาณหรือพอเพียงนั่นแหละ จึงจะทำให้เราเนี่ยอยู่ได้อย่างเป็นสุข ไม่ลำบาก ไม่เป็นโรค เครียด ไม่เป็นโรคประสาท เพราะฉะนั้นเรื่องประหยัด จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ได้อย่าง พอเพียงครับนี่คือสารสวนเป็นชีวิตฝากท่านที่วันนี้ ขอบพระคุณ ทุกท่านติดตามชมครับ